ลาบไข่ ฝรั่งแล้วก็ต้นหอมนะคะ
ครับเพื่อนๆครับอุ้ยกระดุมหลุดอากาศร้อน ผมมาอยู่ที่ตลาดพลานนกมาอยู่ที่ ร้านผักเจ้าประจำนะฮะ นี่ดูจำหน้าน้องผู้หญิงคนนี้ไว้นะเวลาทำคลิปแล้วก็ ผักเผือกอะไรเนี่ยจะมาซื้อร้านนี้ฮะแต่วันนี้จะมาถามเขาวันนี้เมนูครูตั๊กเขาจะทำ อะไรล่ะลาบไข่ใส่เห็ด ตอนนี้ไม่ชำนาญกับเห็ดญี่ปุ่นนะรู้จักแต่เห็ดฟางเมื่อเช้าเมนูหนึ่งก็ซื้อเจ้านี้ไปสวัสดีจ้ะเป็นลูกค้านั่งนานหนูชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออุ้มค่ะ
ชื่ออุ้ม นี่คือเห็ด
อันนี้เห็ดออรินจิค่ะ อันนี้เห็ดชิเมจิขาวชิเมจิดำ
ถ้าผิดว่าช่องไม่ได้นะว่าน้องอุ้มเนี่ย เวลาซื้อผักแล้วก็ถ้าผักสดผักอะไร ดีสวยยังไงก็ชื่นชมน้องคนนี้นะเวลามาซื้อผักคนนี้ร้านอยู่ตรงไหนนะตรงนี้ตลาดพันนกซอยเท่าไหร่นะ
อยู่ใช่ค่ะตรงข้ามอิสรภาพ43
อิสรภาพ43นะมาซื้อได้ ของแพงเอ้ย ไม่แพง ไม่แพงของสดแล้วก็มีให้เลือกครับบางทีซื้อเล็กๆน้อยๆขี้เกียจเดินเข้าไป ข้างในซื้อเล็กๆน้อยๆขี้เกียจเดินเข้าไปข้างในเนี่ยผมมาเงี้ยเขามีครบหมดแล้วแถมเอาความรู้ได้ด้วยผิดพลาดยังไงนี่แหละคนนี้แหละไปเดี๋ยวตามไปดูครูตั๊กเขาทำลาบ ไข่ใส่เห็ด
ค่ะ สวัสดีค่ะ FC และเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ครูตั๊กก็มีเมนูมาฝากนะคะ เมนูที่ทานแล้วไม่อ้วนนะคะ เป็นเมนูเพื่อสุขภาพนะคะ ก็วันนี้ครูตั๊กได้เมนูอะไรหรือเปล่าคะ ลาบไข่ใส่เห็ดเข็มทองนะคะ ลาบไข่ใส่เห็ดเข็มทองก็ไม่มีอะไรมากก็เหมือนเครื่องลาบปกตินะคะ แต่เราก็จะมีเมนูอันนี้ค่ะ หมูสับเพิ่มไปด้วยนะคะ มีหมูสับแล้วก็มีมะนาวจากจังหวัดพิจิตรซื้อมาลูกใหญ่ๆเลยค่ะ แล้วก็หอมแดงสะระแหน่ผักชีต้นหอมนะคะ หอม ผักชีฝรั่ง แล้วก็สิ่งที่จะขาดไม่ได้ที่เครื่องลาบนั่นก็จะมีข้าวคั่วครูตั๊กทำเอง แล้วก็พริกป่นน้ำปลายี่ห้อดีๆก่อนอื่นนะคะ เห็ดเข็มทองและเห็ด ชิมิจินะคะครูตั๊กก็จะลวกก่อนนะคะ ลวกให้มันสุกนะคะ ลวกก่อนนะคะ ล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ ลวกไปเลย ทานเห็ดแล้วก็ จะได้ไม่อ้วน เป็น เพื่อสุขภาพของเรานะคะ ลวกให้สุก เดี๋ยวรออันนี้สุกคุณตั๊กก็จะตอกไข่นะคะ เพื่อที่จะเอาไป ทำเป็นแบบ ทำไข่เจียวนะคะ ใส่ไข่4ฟองนะคะ ไข่4ฟองนะคะ ไข่ไม่ต้อง ใส่เครื่องปรุงอะไรนะคะ เพราะเราต้องใส่เครื่องปรุงลาบอยู่แล้ว ตีไข่ให้มันฟูเลยค่ะ ไข่จะได้เวลาเจียวจะได้ฟูกรอบนะคะ เห็ดครูตั๊กก็ลวกให้มันสุกหน่อยนึง เพราะอากาศมันร้อนก็กลัวท้องเสียก็เลยต้องเอาให้สุกๆหน่อย น้ำเดือดสักพักหนึ่ง ต่อไปครูตั๊กก็จะมาเจียวไข่นะคะ ใส่น้ำมันไม่ต้องเยอะมากนะคะ เพราะว่าเราก็จะไปลาบนะคะ พอแล้วค่ะ เสียดาย
หอมไข่แล้ว
เราจะใส่น้ำมันน้อยๆนะคะ ไข่จะหอมเลยนะเพื่อนๆ คุณตั๊กก็จะเอาไข่ขึ้นแล้วค่ะ เสร็จแล้วคุณตั๊กก็จะคั่วหมูสับนะคะ เราเอาใส่น้ำใส่นิดนึง น้ำใส่นิดนึงนะคะ หมูเอาไปคั่วกับน้ำนะคะ คุณตั๊กก็จะใส่น้ำปลาเหยาะน้ำปลาใส่นิดนึงเพื่อที่ให้หมูมันหอมนะคะ คั่วให้หมูสุกไปเลยค่ะ หอมเลยเห็นไหม หมูก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะคุณตั๊กก็จะเทหมูใส่นี่เลยค่ะ ใส่เลย รอหมูเย็นแป๊บหนึ่ง พอหมูเย็นคุณตั๊กก็จะมาตักนี่ค่ะ เห็ดของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ เราต้องให้เครื่องทุกอย่างเย็นก่อนนะคะ ถ้ามันร้อนๆเนี่ยมันผักมันจะลวกหมดเลย ก็รอให้มัน เย็นสักพักหนึ่งนะคะ ผึ่งไว้ รอให้มันเห็นไหม แล้วก็ครูตั๊กก็จะมา หั่นไข่ เป็นคำๆนะคะ หั่นไข่เป็นคำๆ ไข่จะชิ้นใหญ่ๆหน่อยนะคะ
แต่หอมไข่
เป็นคำๆนะคะ เดี๋ยวรอนี่ค่ะ รอให้มันเย็นก่อน รอหมูเย็นแป๊บนึง เห็ดคุณตั๊กก็เย็นเรียบร้อยเลยนะคุณตั๊กก็จะเอาเห็ดลงค่ะกับหมูสับลง พร้อมกัน ตามเอาอันแรกค่ะคือมะนาวน้ำมะนาวลงก่อนนะคะ เปรี้ยวมากก็ใส่มากเปรี้ยวน้อยก็ใส่น้อยนะเพื่อนๆ จานชอบทานเปรี้ยวก็ใส่ลงไป เสร็จเรียบร้อยก็ใส่น้ำปลา3 ช้อน ต่อด้วยข้าวคั่วค่ะ
คั่วเอง
คั่วเอง 1 2ต่อด้วยพริกป่น พริกป่นใช่ เผ็ดมากใส่มากเผ็ดน้อยใส่น้อยนะเพื่อนๆ
หอมเลยอ่ะ
หอมมากเลยนะคะเนี่ย
ข้าวคั่วพริกลงนี่หอม ขึ้นเลย หอมเห็ดด้วย
แล้วก็จะใส่หอมแดงนะคะหอมแดงก็ตักล้าง
เครื่องลาบ เครื่องลาบลง
แล้วก็ คนให้เข้ากันก่อนนะเดี๋ยวค่อยเอาไข่ลง ครูตั๊กจะชิมก่อนนะคะแล้วก็ค่อยเอาพวกต้นหอมอะไรลงอีกทีนึง
หอมอ่ะ
หอมข้าวคั่วพริกป่นนะคะ เปรี้ยวๆหวานๆเปรี้ยวๆนัวๆเรียบร้อยเอาไข่ลงเลยนะคะ
อืม
ลาบไข่ ก็ต้นหอมใส่ ใบผักชีฝรั่งแล้วก็ต้นหอมนะคะ
อันนี้ความหอมของไข่ก็ผสมปนเปขึ้นมานะฮะ
ไปให้ป้าเย็นข้างบ้านด้วยนะคะเนี่ย
เธอเลยไม่ใส่พริกเยอะใช่ไหมกลัวเผ็ด
ไม่ใส่ กลัวเผ็ดเดี๋ยวไปส่งให้ป้าเย็นก่อนแล้วค่อยมาใส่พริก
ค่อยเติม
ค่อยเติมก็ได้
สีสัน
สีสันเป็นไงเพื่อนๆลาบไข่
ใส่เห็ด เมนูแซ่บๆ
ชิมอีกทีหนึ่งชิมไข่ด้วยแหละ
กินไข่
ลาบได้รสชาติยัง
น้ำลาบเข้าไข่ ใช้ได้
โอเค ใส่
โอเค
ตัวแหน่
สาระแหน่ เก็บไปโรยหน้า
เก็บไว้ลงไปหน้า
ครบเครื่อง เรื่องความหอมของลาบ ที่เพิ่มขึ้นมาคือหอมไข่
หอมไข่นะคะ
แล้วก็นัวเห็ดฮะเพื่อน
โอเคลาบเรียบร้อยแล้ว ลาบใหญ่ๆแล้วค่ะ
ทำใหม่ๆกินใหม่ๆแล้วเอาไป
ลาบแล้วกินเลย
ส่ง เย็นนี้กินแค่นี้พี่โดก็ ทานไปแล้ว
แล้ว เป็นไง
อร่อยพอดี แต่เดี๋ยวถ้าเป็นผมว่าผมจะเปรี้ยวอีกหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวเอาให้
เอาให้
เปรี้ยวเผ็ดอีกหน่อย
พวกป้าเขาก่อน นี่ค่ะ ลาบไข่คุณตั๊กก็เสร็จเรียบร้อยนะเพื่อนๆเดี๋ยวเอาไปส่งป้าเขานะคะ ลาบไข่คุณตั๊กก็เสร็จเรียบร้อยเลยนะเพื่อนๆ
ได้ไง
ไม่
ไม่มีใครเขาทำอย่างนั้น
เขาทำอย่างนั้นคนรักกันมาจะตาย ไม่มีวันฉันลืมได้ลม ไปจะไปหาอ้อมเธอ บ้านน้ำอีกไม่นาน พอประมาณต้องตามเธอ น้ำ น้ำเธอ ไปได้เดินเรื่องชะตาแต่เรื่องอะไรฉันน่ะต้องลืมว่าเรารักกันเท่าไหร่ ทำได้มากเลยใช่ไหม ลืมหน้าคนดีมันลาคนทั้งคน ลืมได้ไง ไม่เคยใครเราจะอย่างนั้น
พอแล้วทานข้าว
โดสวัสดีครับ FC
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เรามามื้อเย็นครับ
มื้อเย็นครับเรากินได้
ครูตั๊ก
นะครับ
โอ้ย
นะ
สีสัน
เพื่อนๆกินลาบไข่ ด้วยกันนะคะ
ลาบ
ครูตั๊กก็จะทานข้าวหน่อยนึง ลาบไข่ใส่เห็ดค่ะ
พี่โดก็ทานอะไรมาบ้างแล้วนะ
ทานมาบ้างแล้วนะคะ ทานก๋วยเตี๋ยวแล้ว แล้วก็มาทานเล่นๆกับแม่
ทานกรอบๆดูสิกรอบๆโดโดหายร้อนยังกุ้งกรอบ
ทาน
กุ้งกรอบ
หายร้อนแล้วก็ตักได้เลย
ทานเลยครับ
ทานเลยครับ มาลาบเห็ดครูตั๊ก
ลาบเห็ด ลาบไข่
ลาบไข่ใส่เห็ด โดทานเลย
ก็ทานเลย
ลาบไข่ใส่เห็ด ถ้ามีข้าวเหนียวนะ
อร่อยมาก ทานกับข้าวนะ
ใช่ นี่ปรุงตามใจชอบนะนี่เราปรุงเพิ่มจากที่เอาไปให้ป้าเย็น
จากที่ไปส่งป้าเย็นไม่ชอบไม่ป้าเย็นไม่ทานเผ็ด
แล้วเอาไปให้ข้างบ้านอีกไม่ใช่เหรอทำเยอะ ให้บ้านอาจารย์เพื่อนอาจารย์
เพื่ออาจารย์อีก ทานเลย
เดี๋ยวจะ เออ
วันนี้ เป็นวันที่อากาศร้อนฮะเราไม่อยากออกไปไหนกัน นี่ก็ วันนี้ทำกับข้าวทานกันทั้งวันอันนี้ก็อยู่ อีกคลิปหนึ่งนะฮะ ปลากระพง ต้มยำปลากระพง แล้วก็นี่
มันร้อนไม่อยาก
แก้ร้อนด้วยแตงโมแดง
แตงโมสุพรรณ
ๆใช่ซื้อจากสุพรรณใช่ไหม เขาบอกพันธุ์อะไร กินตลาหรือพันธุ์อะไรตอร์ปิโด เห็นลูกมันยาวๆอยู่
อร่อยมากๆเพื่อนๆสำหรับลาบไข่นะคะ
อืม
ลาบไข่เจียวนะคะ เพื่อนๆลองไปทำทานนะคะเห็ดมีประโยชน์นะคะใส่เห็ดด้วยใส่หมูสับด้วยนะคะ
อืม
หอมข้าวคั่วพริกป่นเอง
ใช่
ถ้ามีพริกทอดก็โรยได้ค่ะพริกทอดมันหมดแล้วเมื่อเช้าได้ทำต้มยำ
แต่อย่ากินเผ็ดเยอะเลยร้อน เดี๋ยวข้างในสุก
ค่ะคุณตั๊กฝากเพื่อนๆนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เมนูครูตั๊กด้วยนะคะลาบไข่ค่ะโอเคนะคะครูตั๊กก็ ให้ FC ลองไปทำทานดูค่ะมันอร่อยมากๆเลยนะคะค่ะขอบคุณนะคะที่ติดตามชมช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกให้กินตามสบายนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
อืม สวัสดี สวัสดีสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย ทานเลยพ่อรินน้ำให้ น้ำยา ไทยน้ำยาไทย คลายร้อนกันนะครับเพื่อนๆ
ไม่ได้ตัก
กินซิกินเป็นไหมกินลาบเป็นไหม กินไข่เจียว